อย
สวัสดีครับสิงห์สอโชคมีชัยครับ
ไฟต์เราซ้อมมากี่วัน
ซ้อมสองสามอาทิตย์ครับ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
สอโชคมีชัยครับ
อ่าก็อยู่ที่เดิมเลย ตอนนี้ไปอยู่แถว
หลังจอครับ
หนองจอกแล้วเนาะ มีใครเป็นคู่เป้าซ้อมบ้างอยู่นะตอนนี้
ก็มีเพชรวิชัยกับน้องที่ค่าย
อ่าพี่พี่มองใครช่วยกัน ตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วครับ
ยี่สิบเอ็ดครับ
สูงเท่าไหร่
ร้อยเจ็ดสิบครับ
น้ำหนักปล่อยๆเราตอนนี้
หกสิบสองครับ
มวยสไตล์อะไรครับ
อ๋อกบครับ
วันนี้จะต้องมาเจอคู่ปรับเก่านะอ้าววันนั้นไปต่อยกันที่
สุราษฎร์ครับ
เป็นไงวันนั้น
แพ้ครับ
ไปแพ้แบบไหนอ่ะ
ปิดแพ้ครับ
โอ้หรอ ไปพลาดยกห้าเงี้ยเหรอหรือไง
ใช่ใช่
อืม แต่อันนั้นแล้วเลยพลาดไป
ครับ
วันนั้นต่อยเวทร้อย
ยี่สิบเจ็ดครับ
ร้อยยี่สิบเจ็ดวันนี้เลยมาแก้มือช่องเจ็ดสี
ครับ
คิดว่าวันนี้เอาคืนก็ได้ไหม
ถึงได้ครับ
มั่นใจเลย
มัน
อืมเขามวยสไตล์เลยนะ
ไว้เขา
อ่า วันนี้เรามาเอาที่นี่คืน
ครับ
แล้วเมื่อเช้าสอบหนักยังร้อยยี่สิบเจ็ด
เกินอยู่จุดสองครับ
จุดสองโอ้ย เดี๋ยวเดินไปเดินมาเข้าน้ำน่าจะผ่านเรียบร้อย ร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็สมบูรณ์เต็มร้อยครับ
วันนี้พร้อมเอาชนะคืนเลย คุมมากี่กิโลไฟนี้
สามสี่กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็หกสิบเจ็ดสิบได้
คนจังหวัด
สุราษฎร์
อ้าวฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝาก เอฟซีชาวสุราษฎร์ช่วยเป็นกำลังใจด้วยครับวันนี้จะเอาชัยชนะครับไปได้แน่นอนครับ
อ่ะวันนี้ขอให้น้องโชคดีขอบคุณครับ